สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลอีกหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับเมื่อคืนที่ผมให้ไปทั้งหมดสามคู่นะครับผมก็เข้าไปสองคู่แล้วโดนไปคู่หนึ่งแล้วลียงโดนยับเลยนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้มาคัดให้คัดเน้นๆให้ทั้งหมดสองคู่สำหรับบอลโลกค่ำคืนนี้นะครับผมแต่อย่าลืมอย่างหนึ่งนะใครที่อยากจะเป็นครอบครัวด้วยกันหรือใครอยากจะมาเข้ากลุ่มด้วยกันนะครับผมก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับวันนี้มาจัดให้ก็เป็นคู่โครเอเชียเจอกับทางบราซิลนั่นเองนะครับโครเอเชียนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดถือว่าทำได้ดีมากเก็บชัยชนะได้ถึงสามนัดและเสมอเพียงแค่สองนัดส่วนบราซิลนะครับผมชนะไปสี่แพ้ไปเพียงนัดเดียวนะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดสามครั้งนะครับผมในบอลโลกปี สองพันหก นะครับผมบราซิลชนะ หนึ่งศูนย์ ใน สองพันสิบสี่ บราซิลชนะ สามหนึ่ง และในกระชับมิตรนะครับผมบราซิลชนะ สองประตูศูนย์ เท่ากับว่าสามครั้งที่เจอกันเป็นบราซิลชนะทั้งหมดเลยนะครับและนัดล่าสุดของทางโครเอเชียนะครับผมก็ชนะโดยการดวลจุดโทษกับญี่ปุ่นไปนะครับผมก็ผ่านเข้ารอบมาได้ก่อนหน้านั้นในรอบแบ่งกลุ่มนะผมเสมอเบลเยียมชนะแคนาดานะครับผมสี่ประตูหนึ่งและเสมอกับทางโมร็อกโกนั่นเองถ้าให้มองโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ถาโถมเหมือนกันนะสำหรับทางเบลเยียมนะผมเจอทีมที่แข็งแกร่งเยอะเลยแต่ก็ผ่านมาได้ตลอดนะครับส่วนทางบราซิลนะครับผมนัดล่าสุดก็กดเกาหลีไปด้วยการจบด้วยสี่ประตูต่อหนึ่งสี่ประตูนี่ก็จบได้เพียงในแค่ในครึ่งแรกนะครับผมถือว่าฟอร์มดีมากนะครับผมก่อนหน้านั้นนะผมแพ้แคเมรูนมา หนึ่งศูนย์ นะครับผมในรอบแบ่งกลุ่มชนะสวิตแล้วก็ ชนะเซอร์เบียมาได้ถ้าให้พูดโดยรวมนะผมบราซิลมาตรฐานดีอยู่แล้วนะผมอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าบราซิลนะครับผมก็ถือว่าเป็นเจ้าแห่งบอลโลกเลยนะครับผมถ้าเปรียบเทียบอย่างถ้าเป็นสโมสรเนี่ยมาดริดก็เป็นเจ้าแห่งบอลยุโรปใช่ไหมแต่บราซิลเนี่ยคือเป็นเจ้าแห่งบอลโลกเลยนะผมโดยช่วงนี้นะผมนักเตะถือว่าคุณภาพดีๆทั้งนั้นเลยนะผมกาเบรียลเจซุสเนย์ม่านะผมคาเซมิโร่นะถือว่าดูโดดเด่นเลยนะผมเจอกับโครเอเชียที่รู้สึกว่าฟอร์มกลางๆนะผมก็นัดล่าสุดที่เจอกับญี่ปุ่นก็ถูๆไถๆฝ่าจะรอดมาได้นะผมก็ถึงไปดวลจุดโทษเลยนัดนี้ผมเลยมองว่าความมาตรฐานดีนะผมก็ต้องมองไปทางที่บราซิลอยู่แล้วนะผมแต่แค่ว่าจะจบได้ถึงสองประตูไหมแค่นั้นเองนะครับผมแต่ถ้าถามว่าคู่นี้จะไปคู่ไหนดีผมก็ยังมั่นใจว่าบราซิลทำได้แน่นอนนัดนี้ขอจิ้มไปที่บราซิลนะครับผมอ่าแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่นะครับผมเป็นฮอลแลนด์เจอกับอาร์เจนตินานะครับฮอลแลนด์นะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งไม่แพ้ใครเลยสำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดส่วนทางอาร์เจนตินานะครับผมห้านัดหลังสุดก็ชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งนะครับคู่นี้นะครับผมก็เจอกันมาทั้งหมดหกครั้งตั้งแต่ปีเจ็ดแปดเลยนะย้อนกลับไปนู่นเลยนะครับผมก็เจอกันมาก็ถือว่าสถิติสูสีกันมากเจอกันมาหกครั้งชนะผัดกันแพ้ชนะคนละสองครั้งนะครับผมและเสมอไปสองครั้งเท่ากับว่าสถิติเท่ากันเลยนะครับผมแต่นัดล่าสุดของทางฮอลแลนด์นะครับผมก็ชนะวัยรุ่นอเมริกามาได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งชนะกาตาร์ สองศูนย์นะเสมอเอกวาดอร์แล้วก็ชนะเซเนกัล สองศูนย์ ก็ถือว่าทำได้ดีมากสำหรับรอบแบ่งกลุ่มและรอบสิบแปดทีมนะครับส่วนทางอาร์เจนตินานะครับผมนัดล่าสุดก็ชนะออสเตรเลียในรอบสิบแปดทีมมาได้แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับผมก็ในรอบแบ่งกลุ่มชนะโปแลนด์ สองศูนย์ นะครับผมชนะเม็กซิโก สองศูนย์ แต่ว่าไปแพ้ซาอุ สองหนึ่ง นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่พลิกผันมากสำหรับค่ำคืนนั้นนะแต่วันนี้นะผมถ้าให้มองจากเรื่องฟอร์มแล้วถือว่าสองทีมนี้เป็นทีมที่ร้อนแรงทั้งคู่นะครับผมก็ ก็มันก็เป็นได้ที่น่าเสียดายนะผมคู่นี้ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์คู่ใหญ่ทั้งคู่เลยมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกทั้งคู่เลยแต่ถ้าให้มองเรื่องภาษีความดูดีกว่าเกมรุกของทางอาร์เจนตินาดูดีกว่าเลยเลยนะครับใช้คำว่าดูดีกว่าเลยแต่กลับกันนะผมมาตรฐานเกมรับกองกลางหรือกองหน้าของทางฮอลแลนด์เนี่ยถือว่า smooth มากคือมันใกล้เคียงกันมากนะผมมาตรฐานดีทั้งหมดนะครับแต่แค่ว่าทางอาร์เจนตินาเกมรุกดูดีมากแค่นั้นเองนะผมแต่ว่านัดนี้นะผมถ้าอาร์เจนตินาไม่แก้ปัญหาเรื่องเกมรับนี่น่าจะมีปัญหาใหญ่เลยนะเพราะว่าทางฮอลแลนด์นะผมการต่อบอลการเติมบอลการรุกไวเนี่ยเขาดีมากนะผมกับอาร์เจนตินาที่มีแค่ดีเอาพูดตรงๆเลยมีดีแค่เกมรุกอย่างเดียวเลยนะครับผมก็ยังมองว่าอาร์เจนตินาแอบดูดีกว่านิดนึงในเรื่องแนวรุกนะครับผมถามว่าแนวรับอาจจะดูแย่กว่าแต่ก็ยังมองว่าอาร์เจนตินาทำได้สำหรับค่ำคืนนี้นัดนี้ขอจิ้มไปที่อาร์เจนตินาอีกหนึ่งคู่นะครับอ่ะวันนี้ก็คัดมาเน้นๆนะทั้งหมดสองคู่นะครับผมแต่อย่าลืมนะใครที่อยากเข้ากลุ่มกับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับเราจะมีไลฟ์สดพูดคุยกันช่วงเวลาหนึ่งทุ่มตรงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ